สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กรกฎนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2565 ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบนี้ก็จับได้ไพ่นี้ครับ5ไม้เท้าห้าวสุดๆก็ไพ่5ไม้เท้าเนี่ยก็บ่งบอกถึงอดีตที่ผ่านมาและดวง พื้นอดีตที่ผ่านมาและดวงพื้นดวงและตัวตนของเจ้าชะตาไพ่ใบที่2คือปัจจุบันไพ่ใบที่3คืออนาคตไพ่ใบที่4คือ สรุปนะครับผมก็เริ่มเปิดก็เริ่มทำนายเลยนะครับผมเริ่มจากพื้นดวงของเจ้าชะตาก่อน ผมจะบอกว่า ราศี กรกฎเนี่ย เป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิง คืออะไรก็คือมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีถ้าเราเปรียบเลข2หรือดาวจันทร์ ก็คือราศีกรกฎเพราะว่าดาวจันทร์ราศีกรกฎเนี่ยเราเปรียบเสมือนพระจันทร์ก็ได้ ความไม่แน่นอนความรวนเลความเอ็นเอียงหรือบางทีนี่คือส่วนหนึ่งของพระจันทร์หรือราศีกรกฎ ถ้าเราเปรียบที่ปูหรือราศีกรกฎก็เปรียบเสมือนสัตว์ในเลข2คือสัตว์ที่เป็นสัตว์พิทักษ์ดาวจันทร์ มี2อย่างที่ผมจะพูดถึงความจริงมีหลายอย่างนะที่เป็นสัตว์ประจำดาวจันทร์ เราเปรียบ2อย่างที่เห็นชัดๆคือแมว กับปู คือสัตว์ประจำดาวจันทร์ นะครับผมแมวที่เป็นสัตว์โรนเรเป็นสัตว์ที่มีเสน่ห์ หรือสัตว์ที่ เขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่มีความลี้ลับมีความน่าฉงนน่าค้นหาในตัวเองจึงเรียกได้ว่าทาสแมวทาส <coughs> นะครับผมเราเรียกว่าทาสแมวก็ได้เพราะว่าทาสแมวในที่นี้คือทำไมคนถึงเป็นทาสแมวก็เพราะว่ามันมีเสน่ห์น่าค้นหา แล้วก็อย่างหนึ่งคือใครเห็นใครก็ต้องหลงรักมีมาตั้งแต่นมนานมีความเชื่อที่ลี้ลับเกี่ยวกับแมวมากมายปูก็เหมือนกัน ปูในที่นี้คือหมายถึงว่าความเป็น เขาเรียกอะไรนะปูเป็นสัตว์ลึกลับเป็นสัตว์ที่มีความเชื่อมาแต่นมนานเหมือนกันและเป็นสัตว์ที่นำมาผมจะบอกว่า ดาวจันทร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเงินทองได้ด้วย ก็สัตว์ที่มีความเป็นเลข2หรือคำว่าเลข2ถ้าเกิดมันเป็นคู่กับ4มันก็หมายถึงคำว่าเงินทองไหลมาเทมาปูหมายถึงสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับเงินทองถ้าแมวก็หมายถึงความลี้ลับเสน่ห์ นั่นเองนี่คือผมเปรียบเทียบลักษณะของราศีกรกฎให้ฟังคร่าวๆแล้ว เขาว่าดาวจันทร์เป็นดาวที่ไม่ใช่แค่บ่งบอกถึงผู้หญิงอย่างเดียวยังบ่งบอกถึงอดีตเรื่องเล่าที่ผ่านมาความเก็บกดในเรื่องของอดีตแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง ความลี้ลับเงินทองอะไรพวกนี้นะและอย่างหนึ่งเรามาพูดถึงลักษณะของ ราศีกรกฎกันราศีกรกฎอย่างที่ผมบอกว่าความลี้ลับแล้วราศีกรกฎยังเป็นราศีที่มี sixth sense สูงมาก สูงเป็นอันดับต้นๆของ ราศีทั้งหมดอันดับต้นๆแต่ไม่ใช่อันดับหนึ่ง ราศีกรกฎจะบอกว่า sixth sense ในที่นี้ค่อนข้างเป็น sixth sense ที่เชื่อถือได้และดีด้วยผมจะบอกว่าราศีกรกฎเนี่ย ค่อนข้างที่จะ คาดการณ์อะไรถูกต้องและคาดการณ์ด้วยสติ แต่ในกรณีนี้ก็ค่อนข้างร้ายในกรณีหนึ่งค่อนข้างร้ายไม่ใช่เป็นคนที่ให้เขาเอาเปรียบและหลอกได้ง่ายๆแต่ถ้าถามว่าร้ายในกรณีนี้คงไม่ใช่ทุกคน ผมจะบอกว่าคนดีคนชั่วคนรวยคนจนไม่เกี่ยวกันคนจนและดีก็มีคนจนและชั่วก็มีคนรวยก็ดีก็มีคนรวยและไม่ดีก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าราศีกรกฎ ที่ มี sixth sense แต่ใช้ไปในทางที่ผิดก็มีเหมือนกันเช่นเอาไป โกงเขาก็มีเหมือนกัน เล่นการพนันก็มีเหมือนกันและส่วนใหญ่ก็มักจะเสียหายด้วย การพนันในที่นี้ผมจะบอกว่าการพนันในที่นี้หมายถึงว่าเล่นแบบอันนี้ผมไม่พูดดีกว่านะคือผมจะบอกว่าราศีกรกฎที่ดีนะก็หมายถึงว่าเขาลงทุนถูกประเภทและใช้เหตุผลเข้ามา ในการที่เขาจะใช้ sixth sense ของเขาเช่นผมจะบอกว่าราศีกรกฎสามารถเก็งกำไรเก็งกำไรในที่นี้หมายถึงเขารู้ว่าเขาคาดการณ์แล้วถูกต้องสัดส่วนมากว่า ทองจะขึ้นหรือทองจะลง และเขาก็ไปซื้อ ทองแล้วก็มาเก็บเอาไว้บางทีถ้าคนที่รู้มากๆนี่ก็คือเก็บทองเอาไว้เลยแล้วก็ไม่ขายจนกว่าจะถึงเวลาที่คือเขาบริหารของเขาได้อะเรียกอย่างนี้ดีกว่า ก็คือเขาซื้อเก็บส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่งขายอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเขาก็รู้ว่าอะไรขึ้นอะไรลงสิ่งนี้มาสิ่งนี้ไปหรือบางคนถ้ามีเซนส์สูงมากๆก็สามารถใช้คำนี้เลยนะว่าติดต่อกับเบื้องบนได้เบื้องบนก็สั่งเข้ามาแต่ส่วนมากพอไอ้สิ่งที่เบื้องบนสั่งมาเนี่ย ห้ามเอาไปใช้ในการแบบว่า ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือบางทีก็อาจจะใช้ในผลประโยชน์ส่วนตนมากเกินไปจนกระทั่งเปิดลัทธิอะไรมันก็ไม่ได้ผมไม่พูดลึกไปกว่านี้ก็แล้วกันแต่ผมจะบอกว่าราศีกรกฎจะเป็นคนที่มี sixth sense ในเรื่องพวกนี้บางทีรู้ว่าที่ดิน ตรงนี้ผมใช้คำว่าไม่เรียกว่าเดาถูกนะผมเรียกว่าคาดการณ์ถูก คาดการณ์ถูกว่าที่ดินตรงนี้น่าจะมีอนาคตผมเรียกอย่างคำนี้ คือที่ดินตรงนี้น่าจะมีอนาคตเขาเลยซื้อที่ดินผมพูดก็ได้บางบัวทอง พอเขาซื้อที่ดินบางบัวทองในเมื่อ10 ถึง 20 ปีที่แล้ว ซื้อในราคาถูก พอถึงเวลาอาจจะเวนคืนก็ได้หรือว่าอาจจะ ราคาขึ้นก็ได้ ได้เงินมาผมจะพูดเลยว่า ราคา10 ล้านถึง20 ล้านเป็นอย่างต่ำถ้าซื้ออันนี้ผมหมายถึงที่ดินแปลงกระจึงนะก็อาจจะได้ราคาสูงนี่คือความสามารถของราศีกรกฎ และราศีกรกฎผมจะบอกว่ารู้จักใช้เงินรู้จักการวางแผนเรื่องการเงินที่ดีบวกกับเซนส์มันจะได้อะไรผมจะบอกว่าราศีกรกฎจึงอยู่ในเรือนแห่งความร่ำรวยเรือนแห่ง sixth sense เรือนแห่งความลับ ก็มักจะมีสมบัติติดตัวมาแต่เกิดหรือบางทีผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงจะได้ดีกว่าผู้ชายอย่าลืมดาวจันทร์มันคือดาวของผู้หญิง ผู้หญิงมักจะมี sixth sense เอาอกเอาใจผู้ชายเก่งแล้วก็ค่อนข้างจะรู้จิตใจของคนอื่นและรู้จิตใจของสามีรู้ว่าสามีชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไร และอย่างคือเอาสามีอยู่ สามีมาแบบไหนหรือสามีคนนั้นเป็นคนที่เลวร้ายมากเลยเป็นคนที่ดุร้ายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอาใจยากก็จะรู้วิธีว่าต้องทำอย่างไรสยบสามีให้เชื่องได้ใช้คำนี้เลยดีกว่าเพราะฉะนั้นผู้หญิงจึงได้เปรียบกว่าและอย่างหนึ่งคือรู้ว่าทำแบบไหนแล้วสามีจะเจริญเพราะฉะนั้นผมจึงเปรียบเทียบอย่างหนึ่งว่าถ้าสามีคนไหน ยอมภรรยาที่เป็นราศีกรกฎ ร่ำรวย เขาจะดันให้ร่ำรวยได้แต่ถ้าไปเตะหรือว่าไปแบบว่าไปทำให้ตามภรรยาที่เป็นราศีกรกฎนี่เจ็บช้ำน้ำใจ แย่ครับคือจะทำให้ คือชีวิตไม่เจริญนะใช้คำนี้คือถ้าเขาเอาคืนนะและราศีกรกฎยังเป็นราศีที่มีความโรแมนติก เอาสิ่งเก่าๆมาพัฒนาให้เป็นสิ่งใหม่ได้ถ้าเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้าเพราะส่วนใหญ่แล้ว ราศีกรกฎจะชอบดูหนังผีชอบคิดถึงเรื่องเก่าๆชอบเอาอะไรเก่าๆมาคิดซ้ำวนไปวนมา แค่เจ้าคิดเจ้าแค้นแต่ถ้าคนไหนก็ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ผมจะเรียกว่าส่วนมากแต่ถ้าคนไหนเป็นคนที่ หลุดออกจากกรอบของความเครียดแค้นของคำสาปของไอ้พวกอะไรที่แบบว่าเรื่องเก่าๆไปได้เนี่ยแล้วเอาเรื่องผมไม่ได้บอกว่าเรื่องเก่าๆไม่ดีนะเช่นคิดถึงประวัติศาสตร์เก่าๆคิดถึงเรื่องชีช้ำกะหล่ำปีเก่าๆ ถ้าเอามันมาแล้วเอาไปเป็นบทเรียนแล้วก็เอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรบททดสอบเขาเรียกว่าใช้คำไหนดีอ่ะเขาเรียกว่าเอาไปเป็นบทเรียนของสมัยก่อนว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเอาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะประยุกต์ต่อไปในอนาคตว่าอนาคตจะไม่ทำแบบนี้อีกเป็นบทเรียนแล้วอะไรยังไงเรียกว่า เจอแล้วไม่เอาเจอซ้ำเจอซ้อน แล้วก็เป็นบทเรียนในการพิจารณาต่อไปอนาคตราศีกรกฎคนนั้นจะเป็นคนที่เป็นเอ็กเพิร์ทหรือเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ทางโลกและทางธรรมได้อย่างดีสุดๆและถ้าราศีกรกฎคนไหนไปทางธรรม แบบว่าเอามาทางธรรมมาใช้กับทางโลกนะจะเป็นคนที่ประสบทั้งทางความสำเร็จทั้งทางธรรมและทางโลกได้อย่างสุดๆนะครับผมเป็นราศีที่ค่อนข้างดี แต่ข้อเสียคือจริงๆผมพูดนะเรื่องความเครียดแค้นเรื่องความคิดในระบบเก่าๆมันเป็นอะไรที่ติดตัวมาแต่ราศีกรกฎแต่เก่า นี่คือข้อเสียที่ติดตัวมาแล้วบางทีไอ้ sixth sense ตรงนี้ถ้าเกิดใครที่หลงไปกับมายาของ sixth sense เช่นบางทีก็เจอหลอกได้เหมือนกัน หลอกในที่นี้หมายถึงบางทีสมมุตินะถ้าบางทีมีอะไรบางอย่างที่มาบอกคุณ บางทีเป็นสิ่งดีมาบอกนั่นก็คือสิ่งดีมันจะทำให้คุณรวยได้หรือว่าประสบความสำเร็จได้แต่ถ้าบางทีมันเป็นอะไรที่หลอกลวงจากสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เช่นตอนนั้นคุณอารมณ์ไม่ดีหรือคุณดื่มแอลกอฮอล์แล้วคุณอันนี้ก็ไม่พูดนะขอพูดไปก็แล้วกัน เช่นตอนนั้นคุณอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติ เช่นอาจจะอารมณ์ไม่ดีหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ดีเท่าไหร่ และมีอะไรมาหลอกคุณ เช่นมันคือเสียงหรือว่าเจออะไรที่มันแบบพลังงานไม่ดีเราเรียกอย่างนี้ดีกว่า มันจะทำให้คุณเนี่ยหลงผิดได้ง่าย แล้วอย่างนึงอันนี้ไม่พูดละ ผมจะบอกว่า เราพูดมาสักนานนะ อาชีพใช่สำหรับเหมาะกับสำหรับราศีกรกฎก็คืออาชีพ ทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำนิ่มๆทั้งหมด เพราะดาวจันทร์คือน้ำน้ำนิ่มๆ เช่น เปิดร้านขายน้ำกรดน้ำกลั่น อาชีพเกี่ยวกับขายกาแฟ เปิดร้านคาเฟ่ หรือบางทีก็เป็น ทำเกี่ยวกับโมเตลที่ดิน อสังหา อะไรพวกนี้ หรือว่าเปิดบ้านเช่า แล้วก็เกี่ยวอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเด็กๆ อะไรพวกนี้นะครับผม หรือบางทีก็ทำเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึก อะไรพวกนี้ เป็นหมอดู เป็น ใช้เซนส์ อะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้แค่ตัวอย่างพอสังเขป เรามาดูใบนี้ ใบนี้คืออดีตที่ผ่านมา ผมจะบอกว่าบางทีทะเลาะกับตัวเอง อดีตที่ผ่านมาไม่นานนะครับ ทะเลาะกับตัวเอง ช่วงนี้คุณอาจจะมีการทะเลาะ มีความคิดขัดแย้งกันคนนู้นคนนี้ หรือทะเลาะกับตัวเองได้ หรือบางทีเจอเรื่องอีลุงตุงนาง พลวันพลเก ต้องผ่านปัญหานี้ไปให้ได้ แต่ความจริงก็ผ่านมาได้บางส่วนแล้ว แต่บางทีที่คุณรับภาระอะไรพวกนี้ บางทีที่มีปัญหาอะไรพวกนี้ บางทีก็ทะเลาะกับพี่น้องญาติเพื่อนฝูง ก็มีปัญหาได้แบบนี้เหมือนกัน ได้หลายอย่าง เพราะว่าบางคนมีเจอหลายเลย เขาเรียกว่ารูปแบบหลายรูปแบบลักษณะ ผมก็ไม่ได้พูดแบบ ตรงประเด็นเป๊ะๆนะ ผมพูดแบบรวมๆ เพราะบางคนเจอที่ผมไม่ได้พูดมาก็มี เพราะว่าไพ่ใบนี้แปลได้หลายอย่าง ทุกไพ่แหละแปลได้หลายอย่าง ถ้าเกิดมีบางคนมาทำนายกับผมตรงๆเลย เช่นว่าตัวต่อตัวเนี่ยมันสามารถทำนายได้เป๊ะๆ เพราะเป็นบุคคลไง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหลายๆคนมารวมกัน เช่นนี่ผมทำนายทั้งหมดเลย ใครที่มาดูทั้งโลกเลย มาทำนายแบบว่าราศีทั้งหมดว่าเป็นอย่างไร มันอาจจะต้องทำนายกว้างๆ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นแบบนี้นะครับผม ปัจจุบันเป็นไง ปัจจุบันช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาหนักอก พฤศจิกามีปัญหาหนักอก คิดมาก กังวล แล้วก็อาจจะต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่าง ภาระที่เราก่อเองหรือไม่ได้ก่อก็มีเหมือนกัน ก่อเองก็คือหมายถึงว่าเราสร้างขึ้นมาเองอะต้องแบกรับมันเอาไว้ เป็นเรื่องของจิตใจหรือเรื่องของภาระร่างกายก็ได้ ภาระร่างกายอย่างเช่นว่ามีคนเอาหนี้มาให้คุณ หรือบางทีต้องไปแบกรับภาระของญาติพี่น้องอะไรที่ต้องอะไรต่างๆ หรือบางทีเป็นภาระที่คุณต้องสร้างขึ้นมาเอง เพื่อที่คุณเป็นเป้าหมายของคุณเองที่คุณอยากจะไปถึงฝั่ง แต่ผมจะบอกว่าถ้าแบกรับภาระแบกไปโดยที่ไม่มีอะไรแล้ว เช่นแบกไปแล้วไม่มีจุดหมาย ก็คือคุณจะแบกไปเพื่ออะไร เช่น พี่น้องเอาภาระให้คุณแบกแล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบ อะไรอย่างนี้ คุณจะแบกไปเพื่ออะไร แต่นี่คือเห็น ตึก ก็แสดงว่ามีจุดหมายที่คุณจะต้องแบกไปให้ถึง ก็ยังมีกำลังใจอยู่ ไม่ใช่ว่าแบกไปแล้วไม่เจออะไรนะ คือแบกไปแล้วคุณยังมีบ้านอยู่ข้างหน้า ก็แสดงว่าแบกไปแล้วยังเห็นหัวฝั่ง ก็แสดงว่า แป๊บนึง ก็แสดงว่ายังเห็นนี่อยู่ยังเห็นหัวเขาเรียกอะไรนะยังเห็นปลายทางข้างหน้านะครับผม ไพ่ใบนี้คือ <clears throat> อนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกไม่นานหรือว่าผมใช้คำว่าภายใน1ปีดีกว่าหรือภายใน3เดือนเป็นอย่างต่ำผมจะบอกว่า ซื่อสัตย์กับใจตัวของตัวเองเอาไว้ราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่รู้จักอารมณ์ของตัวเองรู้จักอารมณ์ของผู้อื่นได้ดีผมจะบอกว่าบางทีก็โดนหลอกได้เหมือนกันว่าตัวเองหลอกตัวเอง ไพ่ใบนี้ถ้าเราแปลตรงตัวก็คือหลอกตัวเอง นะครับผม ถ้าเกิดอีกอย่างนึงคือความกลัวภายใต้จิตใจ ให้เราถามใจตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอยากทำจริงหรือเปล่าสมมติว่าถ้าคุณเป็นลูกน้องอยู่ในบริษัทใดบริษัทหนึ่ง คุณถามตัวเองว่า ตอนนี้มาถูกทางแล้วเหรอฉันต้องการสมมุตินะ ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นลูกน้องอยู่ในบริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้วคุณถามตัวเองว่าฉันต้องการเป็นลูกน้องระดับแค่นี้ ไปตลอดชีวิตงั้นเหรอ ถ้าไม่ต้องการคุณต้องการเป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองหรือมีชีวิตเกษียณที่สมบูรณ์ ก่อน60ก่อน50หรืออะไรต่างๆแล้วคุณต้องการใช้ชีวิตเที่ยวแบบอิสระโดยที่แบบมีเงินใช้ตลอดแล้วถ้าเกิดคุณต้องการแล้วคุณต้องทำอย่างไรถึง จะเป็นแบบชีวิตดังว่าได้ คุณต้องถามตัวเองแล้วนี่คืออนาคตอนาคตคุณจะต้องหลอกตัวเองอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเหรอหรือยังไงนี่คือถามใจตัวเองว่าคุณต้องการแบบไหน เพราะไม่งั้นอนาคตคุณจะค้นพบว่าคุณหลอกตัวเองมาตลอด หรือเปล่าหรือยังไงแต่ว่าอนาคตไพ่ใบนี้ถ้าถามว่าทำนายตรงตัวมันก็คือ ระวังโดนหลอก ได้เหมือนกันก็คือระวังโดนแต่ที่สำคัญคือก่อนที่คนอื่นจะมาหลอกคุณคุณต้องคิดก่อนว่าตัวเองหลอกตัวเองหรือเปล่าเพราะว่า ก่อนที่คุณจะโดนคนอื่นหลอก ไม่มีใครหลอกคุณได้ยกเว้นว่าคุณหลอกตัวเองอย่างเช่นว่าเขามาหลอกคุณเนี่ยว่าส่วนใหญ่ถามว่ามิจฉาชีพมันจะหลอกด้วยอะไร มันก็หลอกด้วยความโลภนั่นแหละเช่นชวนลงทุน แบบนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนที่เวอร์วังอลังการ ก็แสดงว่า ตัวเองต้องหลอกตัวเองก่อนอันนี้ผมสมมุติให้ฟังไม่ได้เปรียบเทียบเชิงทั้งหมดนะก็แสดงว่าคุณต้องหลอกตัวเองก่อนว่าเฮ้ยมันต้องได้แบบนี้นะมันต้องได้แบบนี้นะก็แสดงว่าคุณน่ะต้องหลอกตัวเองก่อนเฮ้ยมันต้องได้แบบนี้แต่ถ้าคุณซื่อสัตย์กับใจตัวเองคุณจะไม่โดนหลอกอะไรเลย นะครับผมแสดงว่าราศีกรกฎก็ใช้อดีตเป็นตัวชี้วัดว่า ต้องใช้อดีตเป็นบทเรียนถ้าคุณเคยโดนหลอกมาแล้วหรืออะไรยังไงเพราะฉะนั้นไพ่อนาคตก็ ไม่มีอะไรน่ากลัว ส่วนไพ่ใบสรุปผมจะบอกว่าราศีกรกฎเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถสูงและมีความเฉลียวฉลาดในด้านของการเงิน บางคนนะ สามารถช่วยพ่อแม่ได้ตั้งแต่ยังเด็ก แล้วก็มีความสามารถที่ ผันเงินได้แล้วก็ แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าค่อนข้างจะคิดในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษด้วยซ้ำ พอคุณหาเงินเก่งหรืออะไรต่างๆมันมีแนวโน้มมันไม่ใช่ทุกคนนะ จะคิดในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษจนหลายคนคิดว่าเป็นคนที่ เห็นเงินเป็นสำคัญหรือเปล่าแต่ผมจะบอกว่า ทำตามหัวใจตัวเองว่าถ้าคุณคิดว่าการที่ คุณอยากได้อะไรอ่ะบางทีอย่าไปคิดถึงเรื่องเงินมากเกินไป บางทีสมมุติว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ชีวิตที่มีความสุข มาก คุณก็ สมมุตินะว่าถ้าเกิดคุณเห็น อะไรอ่ะ ผมไม่เปรียบสิ่งที่น่ากลัวเกินไปนะผมเปรียบเสมือนว่าถ้าคุณอยากจะได้กระเป๋าสักชิ้นหนึ่งไอ้กระเป๋าสักใบหนึ่งเป็นกระเป๋าที่ คุณอยากได้จริงๆเลยผมมันก็เป็นของฟุ่มเฟือยอ่ะแต่ว่าคุณอยากได้จริงๆแล้วคุณจำเป็นต้องซื้อคุณอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องซื้ออะไรแต่คุณบอกว่าของมันต้องมี แล้วคุณมีเงินเหลือเฟือมากเลยแต่คุณก็ยังประหยัดกระเม็ดกระแหม่ผมจะบอกว่าคุณลองซื้อสักชิ้นดูเพื่อที่จะลูบลำลูบคลำหรือเอาความสุขมันมาใช้สักครั้งหนึ่งมันคงไม่เสียหายมากนักหรอก นี่คือสิ่งที่ผมจะบอกแต่บางทีเรื่องเงินก็สำคัญบางทีคุณอาจจะต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายแต่ว่าขอให้ลองสักครั้งในชีวิตสมมติว่าถ้าคุณไม่เคยกินของชิ้นนี้เลย แต่คุณก็น่าจะลองสักครั้งหนึ่งดูแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ระวังเรื่องการเงินนะเพียงแต่ลองใช้จ่ายดูบ้างว่า ชีวิตเกิดมามันต้องลอง อะไรอย่างนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังแต่ผมจะบอกว่าเรื่องการบริหารการเงินคุณจัดการเก่งอยู่แล้วสำหรับราศีกรกฎ คุณเป็นคนรู้จักค่าของเงิน แต่บางครั้งเวลาที่คุณคิดมากเกินไปก็เป็นข้อเสียนะครับผมจบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกรกฎในเดือน พฤศจิกายนพ.ศ. 2565แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีท้า26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม หรือจะทักมา Line OA Line Official Account Line OA นะครับผม Line Official Account ก็ฝากกดติดตามฝากกด เป็นเพื่อนใน Line Official Account เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผมหรือจะดูหมอดูลายมือพี่ซีทาง Line Official Account ก็ได้ก็ผมมีช่องทางนึงคือ Line Official Account Line OA นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ก็หรือแต่ช่องทางหลักผมยังเป็น Line ธรรมดาอยู่ก็คือ Line ทาระ266อยู่ก็แต่เริ่มมาดูทาง Line Official Account แล้ว Official Account หรือ Line OA นะครับผมก็มี2ช่องทางช่องทางไหนผมไม่ตอบไปก็มาอีกช่องทางหนึ่งได้ก็แต่ช่องทางหลักก็ยังเป็นช่องทางทาระ266อยู่นะครับผม Line ID ทาระ266นะครับผมอีกช่องทางหนึ่งคือ Line OA นะครับผม 2ช่องทาง แต่ Line OA ส่วนมากตอนนี้ผมยังไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่ก็ยังเป็นธารัช256อยู่ ลายมือพี่ซีดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมดูผ่านทางโทรไลน์ก็ speakerphone คุยสดๆแบบเป็นโค้ชส่วนตัวให้สดๆผ่านทางโทรไลน์เลยผมเป็นโค้ชนะครับผมแล้วก็เป็นดูลายมือพี่ซีผ่านทางการโค้ชนะครับผม มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดูลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่ทั้งหมด ที่สำนักงานแบบ VIP นะครับผมแล้วก็แบบลายมือพี่ซีจำกัดที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานใครที่ต้องการมาที่สำนักงานแบบเต็มที่แบบดู จนกว่าจะแก้ปัญหาได้ไปเลยแบบ VIP กับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดที่สำนักงานจำกัดเวลาที่1 ชั่วโมงครึ่งก็มาได้นะครับผม ขอเราเชิญขอที่อยู่มาได้ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อให้การแจ้งใหม่ๆกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อญาติของคุณเพื่อนของคุณพ่อแม่ของคุณคนที่คุณรักได้รับสิ่งดีๆฝากกดแชร์ไปให้เขาเยอะๆนะครับผม วันนี้ขอลาเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ